ขนาดของไซส์ผ้าห่มที่ใช้กันในโรงแรมรีสอร์ทเราใช้ขนาดเท่าไหร่กันบ้าง บ้านเรานะครับ เตียงที่ใช้ในบ้านเราเนี่ยโดยปกติถ้าเป็นมาตรฐานนะครับ จะอยู่ที่ขนาด สามจุดห้า ฟุต ห้า ฟุต แล้วก็ หก ฟุตนะครับ ทีนี้หลายคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าแล้วผ้านวมเนี่ยที่เราเห็นในรูปหรือว่าไปตามโรงแรมต่างๆ แล้วเนี่ยเวลา คลุมด้วยผ้านวมแล้วเนี่ยรู้สึกมันดี มันรู้สึกมันสวย แล้วก็น่านอนเนี่ยเขาใช้ขนาดเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เริ่มที่ สามจุดห้า ฟุตนะครับ ปลอกผ้านวมหรือผ้านวมทั้งไส้ผ้านวมและปลอกผ้านวมหรือผ้าห่มนวมเย็บติดนะครับ เราต้องใช้ขนาด เจ็ดสิบ นิ้วคูณ เก้าสิบ นิ้วนะครับ ส่วนขนาดที่เป็นแปด ขนาดสำหรับขนาด ห้า ฟุต เตียงขนาด ห้า ฟุตนะครับ เราจะใช้กันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบคูณหนึ่งร้อย นิ้ว อันนี้เอามาตรฐานก่อนนะครับ แล้วก็ขนาดเตียง หก ฟุตเนี่ยเราจะใช้ผ้าห่มนวมเนี่ยขนาด เก้าสิบคูณหนึ่งร้อย นิ้วนะครับ อ่า อันนี้คือมาตรฐานนะครับ แต่สำหรับโรงแรมรีสอร์ทที่ มีขนาด ห้า ฟุต ใช้ขนาด ห้า ฟุตและ หก ฟุตนะครับ ผมจะแนะนำให้ใช้ ขนาดเดียวคือขนาด เก้าสิบคูณหนึ่งร้อย นิ้ว เพราะอะไรครับ เพราะว่า แปดสิบคูณหนึ่งร้อย นิ้ว ที่ผมแนะนำตอนแรกบอกว่าสำหรับ ห้า ฟุตนะครับ แล้วก็ หก ฟุตเนี่ยคือขนาด เก้าสิบคูณหนึ่งร้อย นิ้วเนี่ย เอาเข้าจริงๆนะครับ ขนาดมันแบบว่า เกือบจะเท่ากันเลยทีนี้ครับ เจ้าของหรือว่าแม่บ้านนะครับ แทบจะแยกไม่ออกแล้วว่าอันไหนเป็น แปดสิบคูณร้อย หรืออันไหนเป็น เก้าสิบคูณร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามาคุยกับผมหรือให้ผมแนะนำให้สำหรับรีสอร์ทโรงแรมนะครับ ที่มีขนาดเตียง ห้า ฟุตและ หก ฟุตนะครับ ผมเหมารวมให้ใช้ขนาดเดียวไปเลยคือขนาด เก้าสิบคูณหนึ่งร้อย นิ้วไซส์เดียวแล้วจบเลยครับ เรามาปู เก้าสิบ ก็ได้ เรามาปูขนาดเตียง ห้า ฟุตก็ได้ หก ฟุตก็ได้ ทีนี้แล้วทีนี้มันจะมีรู้สึกว่าพวกเราเคยเห็นใช่ไหมครับว่าขนาดเตียง ห้า ฟุตนะครับ ถ้าเราใช้ขนาด ผ้านวมขนาด เก้าสิบคูณหนึ่งร้อย นิ้วนะครับ เราสามารถที่จะเก็บขอบด้านข้างได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาขนาด เก้าสิบคูณร้อย ไปใช้กับ หก ฟุต เราจะใช้วิธีการห้อยด้านข้าง นะครับ เอาผ้านวมเนี่ยห้อยด้านข้าง ไม่สามารถที่เก็บขอบได้แบบข้าวต้มมัดนะครับ แบบนั้นทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับ ทีนี้สำหรับเตียง หก ฟุต ถ้าเราขนาดต้องการให้มัดเป็นข้าวต้มมัด คือเก็บขอบด้านข้างได้ เราต้องใช้ขนาด หนึ่งร้อยสิบคูณหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อยสิบคูณหนึ่งร้อย เราสามารถเก็บขอบด้านข้างได้ แล้วจะเตียงเราก็จะสวยเลยครับ แล้วเวลาลูกค้ามานอนเราก็เขาก็จะเอามุดตัวเข้าไปใต้ผ้าห่มนุ่มๆสบายนะครับ แค่นี้เองครับหลักในการเลือกขนาดของผ้านวมที่ใช้ไม่ว่าโรงแรมรีสอร์ทหรือว่าใช้ส่วนตัวนะครับ เลอรีนนะครับเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับ เครื่องนอนให้กับโรงแรมทุกประเภทนะครับ เรามีครบจบอยู่ในที่เดียวสำหรับเครื่องนอนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจแล้วก็อยากจะใช้เครื่องนอนให้ผมแนะนำให้ว่าทำยังไงให้โรงแรมรีสอร์ทของเรานี่มีเครื่องนอนเครื่องนอนที่หรูแล้วก็เหมาะสมกับโรงแรมของเราทักมาหาผมได้นะครับ เลอรีนผู้เชี่ยวชาญเรื่องการนอนครับ